หลุดหลุดเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุด
คิดว่าอย่างนั้นระวังขวาระวังซ้ายระวังขวา มันจะมามาละ มาแล้ว จ๊ะเอ โอ้
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ยจะรอดไหมเนาะ ใจเย็นคุณตำรวจใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นบิ๊กโจ๊กใจเย็น
ใครไล่วะเนี่ย
โอ้ยบิ๊กโจ๊กใจเย็น
สามล้อแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงโดนผมเดี๋ยวก่อนยิงโดนผมยิงโดนผม ตำรวจยังมาอยู่เปล่ายังมาอยู่เปล่า
ไม่รู้
นี่แน่
มาแล้วนี่
เฮ้ย
นี่แม่ก็เตรียมวิ่งแล้ว
มากันเยอะจังวะ
เตรียมวิ่งแล้วเนี่ย
โอ้ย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 เลี้ยวไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ย
ไปไป ต่อไปต่อไป
โอ้ยโอ้ย
จะรอดจะรอดเลย
โอ้ยสี่ล้อเหี้ยสี่ล้อ
เออเรียบร้อยสี่ล้อ
สี่ล้อสี่ล้อโอ้ยโอ้ย
เออ
พอครับ
ยังสู้ยังไหวยังไหว
ยิงตัวได้ยิงตัวได้ครับยิงตัวได้เลย
ยังไหวยังไหว
ยังไหวยังไหว
จะจอดยังจะจอดแล้ว
ยังไหว ยังไหวเออเออ โดนยิงโดนยิง ยังไหวยังไหว ไหวอยู่ไหวอยู่
จอดเลยโดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
ไม่ตกรถอ่ะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
โดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
ไหวอยู่เอ้ยไหวอยู่ ไหวไหวดิ
ลงลนลน
หล่นสองหล่นสอง
เฮ้ย เฮียเฮีย
เรียบร้อย
สลบหนึ่งสลบหนึ่ง
ผู้ต้องหาสลบ
อ้าว บังเอิญนี่แก้ว
ผมขออนุญาต ยึดยึดเลยครับยึด ยึดเลยยึดเลย
แตกได้ไงวะ มีอะไรตัวเนี่ย เอาเฮียเปิดเป่าไม่ได้ เราต้องรอหมอมาไหมครับเนี่ยตำรวจ ใครวะ
ไปไปไป
พังรถมันพัง
เข็นเข็นก่อนต้องต้องเข็นรถก่อนเข็นรถเข็นรถก่อน ใช่ใช่ต้องเข็นรถหรือขึ้นรถก่อนรอบหนึ่ง รถหายเปล่า โอเค ผู้ต้องหาสลบหนึ่งหน่วย
เรียบร้อยครับ ตำรวจเก้าครับท่านผู้ชม แม่ง อย่างมัน ในเมืองตอนนี้ตำรวจเยอะแล้วนะครับผม รับรองพวกแก๊งไม่มีเหงาครับผม
ทำคดีอยู่ไม่ว่าง
ขออนุญาตออกวอลทางพอดีแป๊บหนึ่งนะครับ
อะไรเนี่ยตำรวจ ตำรวจเอาขึ้นโต๊ะแม่
ทำใจดีๆไว้นะพ่อหนุ่ม
ครับผม
เขาบอกเจ็ดร้อยนะครับ
ตำรวจทำไมผมยืนบนบนโต๊ะล่ะ โอเค
ครับผม
เรียบร้อยโดนกี่นาทีวะเนี่ย PEWARMY เรียบร้อยครับผม <laughs> หลบหนีปูน อิดเข้ จ่ายบินดีกู เจ็ดร้อยเลยเหรอ อ้าวกระจกหายไปไหนวะ What? โดนกี่นาทีวะเนี่ย